ครับสวัสดีเด็กๆป.3 ทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนในบทที่2นะครับ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะครับ มาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่การบวกกันก่อนนะ โอเค ครับ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะครับ ก็คือบวกแบบไม่ทดนั่นเองนะครับ มาดูข้อ1กันเลยนะครับ ข้อ1 423 บวก 7,215 นะครับ เวลาบวกนะครับ นักเรียนตั้งหลักให้ตรงกันนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยบวกกันก่อนนะ3บวก5ได้8นะครับ โอเค เยี่ยมมาก2บวก1นะครับ ได้3 4บวก2ได้6หลักต้องตรงนะครับ เวลาตั้งหลักหลักต้องตรงกันนะครับ ต่อไป7ข้างบนไม่มีตัวบวกก็เอา7ลงมาได้เลยนะครับ จากนั้นนักเรียนเห็นไหมมันเป็นหลักพันให้นักเรียนใส่อะไรครับ ลูกน้ำด้วย โอเค เสร็จแล้วได้ 7,638 นั่นเองนะครับโอเค ไม่ยากเนาะ ต่อไปดูข้อ2ข้อ2โจทย์คือ เท่าไหร่ครับ 4,341 บวกกับ 1,252 นั่นเองนะครับ โอเค เริ่มที่หลักหน่วยเลยครับ หลักหน่วยคือเลข1บวกกับเลข2ใช่ไหมครับ ได้ 3 ต่อไป หลักถัดไปนะครับ เลข4บวกเลข5ได้ 9 นั่นเอง ต่อไป3บวก2ได้ 5 นะครับ หลักสุดท้าย5บวก1ได้ 5 เหมือนกันนะครับ โอ้ ได้ 5,000 กว่า แสดงว่าต้องมีลูกน้ำไหม ต้องมีนะครับ ลูกน้ำ จะอยู่ ตรงนี้นะครับ โอเค เยี่ยม ต่อไปนะครับ ข้อ3ข้อ3เนี่ย นักเรียนลองคิดตามเข้าไปสิครับ812บวก 2,160 นะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดสิครับ ไม่ยากนะ โอเค เฉลยเลยนะครับ ก็คือ2,972 นั่นเองนะครับ อย่าลืมใส่ลูกน้ำกันนะ ต่อไปข้อ4 5,192 บวกกับ 73,106 โอ้ เลขเยอะไหมครับ เยอะ แต่การบวกไม่ยากนะครับ นักเรียนก็บวกไปทีละหลักคล้ายๆตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่ 2 เลยครับ ง่ายๆเนาะครูบวกเสร็จสับแล้วปุ๊บได้คำตอบคือ 78,298 นั่นเองโอเคการบวกแบบไม่ทดง่ายเนาะ ต่อไปมาดูการบวกแบบทดกันบ้างนะครับ โอเค การบวกแบบมีการทดก็ไม่ยากคล้ายๆกันแต่ว่าเพิ่มการทดเข้ามานิดหน่อยนะครับ ดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 7,310 บวกกับ 1,090 โอ้เลขมองดูเยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะครับหลักพันแต่บวกไม่ได้ยากมากนะครับ เหมือนเดิมนักเรียนเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะครับ0บวก0เห็นไหมครับมีลูกศรให้ด้วย0บวก0ได้0 9บวก1แล้วครับทีนี้9บวก1ได้10นะเป็นเลข2หลักแสดงว่านักเรียนต้องใส่เลข0ไว้นะครับ9บวก1ใส่เลข0แล้วเอา1ไปทดในหลักถัดไปก็คือต้องทด1ในหัวเลข3นั่นเองนะครับโอเคทด1แล้วนะ จากนั้นเอา3บวก0ครับ3บวก0ได้3บวกทดอีก1กลายเป็น4นั่นเองนะครับโอเคเยี่ยมมากต่อไป7บวก1ได้8โอเค ใส่ลูกน้ำด้วยนะครับเพราะ ข้อนี้ได้ 8,400 นั่นเองนะครับ เยี่ยม ต่อไปข้อ 2 17,177 บวกกับ เท่าไหร่ครับบวกกับ 8,653 นั่นเองนะครับโอเค เริ่มบวกที่หลักหน่วยเลยครับ7บวก3ใช่ไหมได้10นักเรียนต้องใส่เลข0ทด1ในหลักถัดไปก็ต้องอยู่บนหัวเลข7ของตัวนี้นะครับโอเคจากนั้นเอา7บวก5ได้12 12บวกทดอีก1กลายเป็น13นักเรียนก็ต้องใส่ เลขอะไรครับเลข3แล้วเอาเลข1ไปทดในหลักถัดไปก็คือทดบนหัวนี้เลยนะ จากนั้นนักเรียนเอา1บวก6ได้7อ้าวทดข้างบนอีก1กลายเป็น8เยี่ยมมากนะครับ ต่อไป7บวก8ได้อะไรครับ ติ๊กตอก7บวก8ได้15นักเรียนก็ใส่เลข5แล้วเอาเลข1ที่เหลือนะครับไปทดในหลักถัดไปเห็นไหม อ้าว1ตัวนี้ ไม่มีให้บวกแล้วแต่นักเรียนต้องไปบวกตัวที่ทด1บวก1ได้2นั่นเองนะครับโอ้20,000กว่าแสดงว่าต้องมีลูกน้ำหลังเลข5หรือหน้าเลข8นะครับตอบ 25,830 นั่นเองนะครับ นักเรียนเยี่ยมมากเลยสุดยอดนะครับ เหมือนเดิมข้อ3ลองทำเองนะครับข้อ3ลองทำเอง 8,180 บวกกับ 4,828 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอได้ไหมเอ่ยจริงๆแล้วถ้าเรียนฝึก เหมือนตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2ไม่ยากเลยครับข้อ3นะอ่ะ ปึ๊บได้คำตอบมาแล้วคือ 13,008 เห็นไหมครับครูใส่ลูกน้ำตลอดนะ ต่อไปข้อ4นะครับข้อ4 61,000 เท่าไหร่ครับ952บวกกับ 3,747 นั่นเองนะครับโอเคลองบวกดูนะ เด็กๆบวกเสร็จแล้วปุ๊บได้คำตอบคือ 65,699 นั่นเองโอ้เยี่ยมมากนะครับ โอเคนะครับการบวกก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากมากมีแบบ ไม่ทดกับแบบทดนะครับก็นะครับฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกนะครับในเล่มแบบฝึกคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะเอาไปใช้เอาคลิปนี้ไปใช้ประโยชน์ ได้มากที่สุดนะครับเนาะ โอเคก็ครับครูต้อมขอจบการบวกของเรียนชั้นป.3 เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย